สบายดี <laughs> พ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ ว่าอยากกระไรขี้กัน ว่ามันเป็นตาจะหัวไหล
สบายดีเอื้อย
สบาย ใส่จังไดเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ
น้ำต้มซุปไก่ละลาย
มื้อนี้มาพบกับสาวลาวในต่างแดน สาวลาวอยู่ในฝรั่งเศสเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้สาวลาวในต่างแดนเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไป เพื่อสาวลาวสิมีกำลังใจในการทำคลิป มื้อนี้มาเบิ่งกันว่า สิมาเยี่ยมบ้านคนลาวคือกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งว่าบ้านคนลาวเขาเจ้าสิเป็นจั่งใด แม่นเพิ่นมาอยู่ฝรั่งเศสโดนแล้วไป ไปเบิ่งนำกันเลย
สบายดี <laughs> พ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ ว่าอยากกระไรขี้กัน ว่ามันเป็นตาจะหัวไหล
สบายดีเอื้อย
สบายดี
มื้อนี้มาตีท้ายครัวด้วยนี่ มื้อนี้ มาตีท้ายครัว
มา มา
โอ้
เข้ามา เข้ามา
มีหยังต้อนรับน้องนุ่งน้อมื้อนี้ ปาดโธ่ ปาดโธ่
ปาดโธ่ ปาดโธ่
อ๋อ มีตัวนี้นะ ปาด อันนี้ก็ผักเด้อพ่อแม่พี่น้อง คนลาวนี่แหละ อยู่ข้างบ้านข้างเมือง เอื้อย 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 นับถือกันเป็นเอื้อยเป็นน้องนี่แหละ มาขอกินข้าวเพิ่นเนาะมื้อนี้ มาเที่ยวบ้านทั้งที ก็เลยมาขอกินข้าว มาขอกินข้าว กำลังต้มน้ำ กำลังต้มน้ำ นี่แหละ คนลาวมาเจอกันก็ต้องมีกิน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นกุ้งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลูกชิ้นกุ้งตัวนี้ เอื้อยเพิ่นเอาออกจากตู้แข็ง แปลว่าบ่ฮู้ว่าสิมีแขกขึ้นมาบ้าน เพิ่นก็เลยบ่ได้เอาออกจากตู้แข็ง เอื้อยก็ดีดีเด้ น้องนุ่งมาเฮือนมาซานกะ น้องอยากกินหยังว่าซั่น น้องว่าอยากกินหมี่ซั่น เพิ่นก็เตรียมให้ เฮ็ดกับข้าวเก่งๆ ไทยพี่น้องเอ้ย ผู้เดียวนี่แหละเฮ็ดกับข้าวไปส่งอยู่เฮือนแต่ละเทื่อ
เกิดตามมี เฮ็ดตามมีตามเกิด ใส่หยังแน่ ได้ผักหอมมา
ใส่ ใส่ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ กันเด้อไทยพี่น้อง ว่ามีหยังแด่มื้อนี้
นี่เด้
โอ้ อันนี้แม่นหอมป้อม นี่หอมป้อมอยู่เมืองฝรั่งไทยพี่น้องเอ้ย ต้นใหญ่ๆ เด้ ต้นใหญ่ๆ หลายๆ อันนี้มันสลัดกรอบไทยพี่น้อง ตัวนี้สลัดกรอบ โอ้ กับข้าวก็สิน่ากินแท้เนาะบาดนี้เนาะ โอ้ สลัดกรอบ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ เอาหยังใส่ก่อนเอื้อย เอาตัวนี้ลงก่อนบ่ ผักใส่ทีหลังเนาะ เอาลงเลยหวา หรือว่าจั่งใด หรือว่าถ้าจักหน่อย
มันฟด มันฟูกัน
ให้มันฟดกันเนาะ นี่เครื่องปรุงเพิ่น อันนี้น่ะ เครื่องปรุง ใส่สลัดพร้อม สิเนาะ เอ้ยเนาะ บ่จงเลย
กินอะไร
น่ากินบ่พ่อแม่พี่น้อง น่ากินบ่น้อ ใกล้สิแล้วแล้วเด้นี่ ใกล้สิแล้วละ เดี๋ยวสิเทใส่ถ้วยแล้วสิถ่ายใหม่เด้อ ไปกินนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เอาน้ำออกก่อนเนาะ
โดย โดย
น้ำ ฮะ
อู้ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บพ่อแม่พี่น้อง โอ้ มาม่าอยู่ฝรั่งเศส พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ เอ้ย ใจดี ใจดี ใส่ซอสศรีราชาเครื่องปรุงนะ ไทยพี่น้อง ซอสศรีราชามาจากบ้านเฮาพุ้นละ แล้วกะกระเทียมเจียว กระเทียมเจียว เอื้อยเพิ่นขยัน เอื้อยเพิ่นเจียวไว้เป็นบวดเลย ไทยพี่น้อง ไปนั่งโต๊ะนั่งตั่งกินนำกันเนาะ บัดนี้เนาะ
กินหมากแอปเปิ้ลน้อย
มาเด้อ มากินนำกันเด้อ พ่อแม่พี่น้อง
คือมาออกมาเลยปลา
เออ มัก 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 มัก
มือมีด
ซองมันสุ่มเลย
กินหมากป้อมน้อย
โอ้
กินส้ม
มีบักป้อมอีก เด้อพ่อแม่พี่น้อง น่ากินบ่นี่นะ น่ากินบ่นี่ สิกินเบิดบ่นี่เนาะ นี่เนาะ มันสิเหลือบ่เนาะนี่เนาะ <laughs> อันนี้เป็นนี่
กินแอปเปิ้ลเด้อ แอปเปิ้ลส้ม กินแอปเปิ้ลน้อยส้ม แซ่บหลาย แซ่บหลาย กับน้ำแจ่วข้าวคั่ว
มา มา บัดนี้นะ กินไปนำ เม้ามอยไปนำ กินไปนำเม้ามอยไปนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง มามามา
ซีมน้ำมันดูนัวบ่แซ่บบ่เป็นจังได ขาดหยังจาง ฮะ จางบ่
อ๋อลืมใส่
ก็ใส่หน่อยโพดจิบนะ
มา
เติมจิบอีกไหม
จะจางละ
เอาบ่ โอ้กูดพอละ
พอละ
อืม
แล้วที่ว่าเราโทรศัพท์เจ้ามาถ่ายเด้ออันช่วงที่กี้สิกินอ้าปากนี่นะเขาว่าต้องมีทาอ้าปากพร้อมมันจังเป็นตาแซ่บเอาไปเฮ็ดหน้าปก เอาไปเฮ็ดหน้าปกแล้วที่เอากล้องมาถ่ายได้ อ้ากว้างๆเขาว่า
กว้างๆว่าจ้ะเอาฟัง
ถ่ายรูปเด้อเอ้ยถ่ายรูป
ตัวนี้บอกฟุตใส่โฟโต้หั่น
โอ้ยโฟโต้
อืม
เออเอากว้างหน่อยนึงมาล่ะ
เอาเลยเอาเลยอีกบาทหนึ่ง
โอเคอยู่บ่เออทิพย์
เห็นปะ
เออนี่ละนี่ละ เออ เอาทิพย์เอาทานนี้ทานหนึ่ง
อืม เอาเลยเอาต่อ อีกบาทหนึ่ง อุ้ย บาทนี้น้อง
แถมแถมแถม
มือไป อันนี้รับตา
เออโอเคเออโอเคตัวนี้
อืม
โอเคตัวนี้
ตัวรับตาบ่เอา
ตัวรับตาบ่เอา
ตัวรับตาเป็นตัวใด ตัวนี้เนาะ
อืมเอาตัวนี้ก็เอาคือกัน
นี่ ตัวนี้ก็เอาบ่เด็ก
เออตัวมือตาดีกว่าเออตัวนี้เอาเด้อเออนี่แหละ
เฮ้ยเนาะเอาเด้อเอาแน่เอา
มาเล่นน้ำพี่สาว พี่สาวแม่นซื้อทิพย์ เอ้ยบุญทิพย์ มาอยู่ฝรั่งจักปีละเอ้ย
30 ปี
โอ้
40 ปีสิเข้าละ
แม่นอพยพสุดแรกเพิ่นบ่
ว่า
30-40 ปีละเอ้ยเพิ่นมาอยู่เมืองนี่นะ
30-40 ปีแล้ว
ลูกเต้าเขาเจ้าก็เว้าภาษาลาวได้เบิดได้ ผู้หนึงกินส้มผู้หนึงกินนั่นกินมี เป็นไดเอื้อยอยู่เมืองฝรั่งแตกต่างกับบ้านเฮาอยู่ได้เนาะ
แตกต่างหลาย
อืม
กินหยังก็คือแต่คือฮอดบ้านเนาะ
กินหยังก็ขึ้นฮอดบ้านเฮา อาหารลาวๆอยู่พี้ก็มีทุกสิ่งทุกอย่างนะอยู่พี้น่ะ อาหารลาวมีทุกอย่างอยู่เมืองฝรั่งเศส เพิ่นอยู่ข้างบ้านเฮ็ดกับข้าวเก่งเก่งพวกนี้น่ะ บางเทื่อบ่มีกับข้าวเพิ่นก็เฮ็ดมาส่ง เป็นเอื้อยฮักเอื้อยแพงไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นสิล่ะมาเฮือนเพิ่นโดยที่บ่ได้นัดหมายเลยได้ มาเคาะประตูแล้วก็ขอกินหมี่นำเพิ่น
กะทันหันมาดิ
กะทันหัน กะซั้นก็เม้ามอยส่ำนี้ก่อนเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมฝากติดตามสาวลาวอยู่ในฝรั่งเศสเด้อ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป ขอบใจหลายๆเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวสิกินต่อก่อน <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายเด้อ